ส่องอันดับโลกล่าสุด วอลเลย์บอลหญิง หลังจบการแข่งขันศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก โดย ทัพตบลูกยางสาวไทยมีโปรแกรมลุยต่อเอเชียนเกม ความเคลื่อนไหว วอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุล หลังจากพาทีมลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเสร็จสิ้นส่งท้ายด้วยการชนะรวด สี่ แมตช์จบผลงานอันดับ ห้า ของกลุ่ม C ยังต้องลุ้นทำอันดับโลกเพื่อผ่านเข้าสู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในปีหน้า สำหรับ เจ็ด โควต้าผ่านเข้าสู่การแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบเจ็ด ในขณะนี้ได้ เจ็ด ชาติประกอบไปด้วยตุรกี เซอร์เบีย บราซิล สหรัฐอเมริกา โปแลนด์ โดมินิกัน และเจ้าภาพฝรั่งเศส ทั้งนี้ คมชัดลึก ได้ทำการเช็คอันดับโลกล่าสุด วอลเลย์บอลหญิง ซึ่งมีการอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสิบหก ที่ผ่านมาจากการจัดอันดับทางวอลเลย์บอลเวิลด์เว็บไซต์ทางการของ เอฟ ไอ วี บี โดยอันดับโลกล่าสุด วอลเลย์บอลหญิง เบอร์หนึ่งของโลก ยังคงเป็นตุรกีมี สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่หก คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองสหรัฐอเมริกามี สามร้อยห้าสิบแปดจุดหกสอง คะแนน อันดับสามบราซิลมี สามร้อยห้าสิบสองจุดห้าห้า คะแนน อันดับสี่เซอร์เบียมี สามร้อยห้าสิบจุดแปดหก คะแนน อันดับห้าอิตาลีมี สามร้อยสามสิบแปดจุดเก้าเจ็ด คะแนน อันดับหกจีนมี สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหกห้า คะแนน อันดับเจ็ดโปแลนด์มี สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า คะแนน อันดับแปดโดมินิกัน สามร้อยแปดจุดแปดหก อันดับเก้าญี่ปุ่น สามร้อยห้าจุดศูนย์เก้า คะแนน อันดับสิบเนเธอร์แลนด์มี สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ คะแนน โดยไทยเป็นอันดับสิบสาม มี สองร้อยยี่สิบสอง คะแนน อย่างไรก็ตาม วอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยมีโปรแกรมถัดไปในการแข่งขันในมหกรรมเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ แปด ตุลาคม หกสิบหก